กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสวรรค์ชั้นสูงสุดแห่งจักรวาล มีเทพธิดานามว่าวินตา นางมีความศรัทธาในธรรมะ และเป็นชายาของฤาษีกัสยปะ ผู้มีฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ วินตาปรารถนาจะได้บุตรที่มีอำนาจเหนือฟ้าเหนือดิน จึงตั้งจิตอธิษฐานบำเพ็ญเพียรยาวนานหลายพันปี ต่อมาพระพรหมได้ประทานพรแก่เธอว่า เจ้าจะได้กำเนิดบุตรผู้หนึ่ง ซึ่งจะเป็นเจ้าแห่งนกทั้งหลาย มีอำนาจเกรียงไกร ทรงไว้ด้วยเกียรติแห่งจักรวาล บุตรนั้นก็คือพญาครุฑ ทันทีที่ประสูติ ร่างกายของครุฑสูงใหญ่ ปีกกว้างยาวปกคลุมท้องฟ้า ดวงตาเป็นเพลิงเจิดจ้า เสียงร้องกึกก้องสถานสวรรค์ บรรดาเทพชยดาต่างตื่นตะลึง
แต่ความสุขของวินตาก็ไม่ยืนยาว นางเกิดข้อพิพาทกับกัตรุพี่สาวของนางเอง ซึ่งเป็นมารดาของเหล่านาค วินตาแพ้กลอุบายของกัตรุทำให้นางต้องตกเป็นทาสของนาคทั้งหลาย นางถูกบังคับใช้แรงงานอย่างน่าสงสาร ทั้งที่เป็นชายาของฤาษีใหญ่ ครุฑผู้เป็นบุตรเห็นมารดาต้องทนทุกข์ก็เจ็บปวดหัวใจยิ่งนัก จึงปฏิญาณตนว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปลดปล่อยมารดาให้เป็นอิสระ
ครุฑไปเผชิญหน้ากับเหล่านาค และถามถึงสิ่งที่ต้องทำเพื่อแลกอิสรภาพของมารดา นาคทั้งหลายตอบว่า หากเจ้าสามารถนำน้ำอมฤตจากสวรรค์มาให้พวกเราได้ มารดาของเจ้าจะเป็นอิสระ คำตอบนั้นหนักหน่วง เพราะน้ำอมฤตเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าเทพเทวาหวงแหน ผู้ใดได้ดื่มก็จะเป็นอมตะนิรันดร์ ครุฑรู้ว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย แต่ก็ไม่ลังเล เพราะความกตัญญูต่อมารดายิ่งใหญ่กว่าความกลัวใดๆ ครุฑกางปีกเหินขึ้นเหนือเมฆาฝ่าพายุลมแรง และทะลุผ่านขอบเขตของสวรรค์ ในระหว่างทาง เขาพบเหล่าเทพผู้พิทักษ์ที่คอยขวางกั้น ไม่ว่าจะเป็นท้าวจตุโลกบาล หรือเทพยักษ์ผู้เฝ้าประตูสวรรค์ แต่ด้วยฤทธิ์อำนาจและความตั้งใจอันแรงกล้า ครุฑก็สามารถต่อสู้และฝ่าไปได้ จนในที่สุดก็มาถึงที่เก็บหม้อน้ำอมฤตที่ล้อมรอบด้วยเพลิงทิพย์และพิษร้ายแรง
เมื่อครุฑได้หม้อน้ำอมฤตมาแล้ว ข่าวก็แพร่ไปถึงพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทพแห่งสวรรค์ พระอินทร์ไม่อาจยอมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกไปอยู่ในมือของนาค เกิดศึกยิ่งใหญ่กลางหาว ปีกของครุฑปัดเมฆจนแตกสลาย สายฟ้าของพระอินทร์ฟาดลงมาเป็นพันเส้น เสียงดังก้องไปทั่วทั้งจักรวาล แต่แม้พระอินทร์จะทรงฤทธิ์มากเพียงใด ครุฑก็ไม่หวั่นเกรง เพราะหัวใจเต็มไปด้วยพลังแห่งความกตัญญู
ทว่าเมื่อศึกดำเนินไปยาวนาน พระวิษณุมหาเทพผู้รักษาโลกปรากฏกายลงมา พระองค์มิได้มาด้วยโทสะ แต่ด้วยเมตตาและปัญญา พระวิษณุตรัสว่า โอ้ครุฑผู้ยิ่งใหญ่ เจ้ามิได้แสวงหาอมฤตเพื่อตนเอง แต่เพื่อช่วยมารดา นี่คือความกตัญญูอันสูงสุด ข้าจึงจะประทานพรแก่เจ้า พระองค์ทรงสัญญาว่า มารดาของครุฑจะได้รับอิสรภาพ และพระอินทร์จะไม่ขัดขวางอีก ส่วนครุฑก็จะได้รับเกียรติให้เป็นพาหนะของพระวิษณุไปชั่วกาลนาน
ครุฑจึงนำหม้อน้ำอมฤตไปวางไว้ตรงหน้านาค แต่ด้วยอำนาจแห่งพระวิษณุและพระอินทร์ น้ำอมฤตก็ถูกนำกลับคืนสู่สวรรค์ ก่อนที่นาคทั้งหลายจะได้ลิ้มรสแม้เพียงหยดเดียว มารดาของครุฑพ้นจากพันธนาการ นางยกมือไหว้บุตรด้วยน้ำตาแห่งความสุข ครุฑจึงได้รับเกียรติเป็นเจ้าแห่งนกทั้งปวง สัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ ความสัตย์และความกตัญญู
พาหนะคู่บารมีของพระวิษณุ
ตำนานพระยาครุฑนี้จึงไม่เพียงเล่าถึงการผจญภัยยิ่งใหญ่ แต่ยังสอนใจมนุษย์ว่า ความกตัญญูต่อบิดามารดาเป็นคุณธรรมสูงสุด ความกล้าหาญและความเสียสละจะนำพาเกียรติยศมาสู่ตน อำนาจที่แท้จริงมิได้อยู่ที่กำลัง แต่คือการยึดมั่นในคุณธรรม และนับแต่นั้น พระยาครุฑจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่ และคุณธรรมจารึกไว้ในตำนานสืบไป